สวัสดีครับท่านผู้ชม กะมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคย เช้าเช้าวันนี้ คุณตาก็พามาชมต้นบอนสี ราชินีแห่งใบไม้อีกสายพันธุ์หนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่คือต้นบอนที่ชื่อว่าอะไรหรือ คุณตาวิถีไทย ใบของเขาทำไมเป็นสีขาวนวลแบบนี้ นี่สวยสวยสวย นี่คือบอนสีที่มีชื่อว่า กวนอิมเนาะท่านผู้ชมเนาะ นี่เห็นบ่นี่ กวนอิม ใบสีขาวๆแบบนี้แหละ สวยงาม แม่นไผยังบ่มีไปหามาปลูกจักกระถางหนึ่งเนาะท่านผู้ชมเนาะ เพราะบอนสีชนิดนี้ดูแล้วก็รู้สึกสดชื่น มีแฮงหูมีแฮงตานะ ทีนี้เรามาพูดถึงคุณสมบัติของต้นบอนสี ที่ชื่อว่ากวนอิมต้นนี้ ประการแรกเป็นต้นไม้มงคลแน่นอน เพราะมีชื่อว่ากวนอิม เห็นบ่นี่ บางคนก็บอกว่าคุณตาวิถีไทย นี่ไม่ใช่กวนอิมครับ เห็นว่า <laughs> บางคนที่เขามีข้อมูลเกี่ยวกับต้นบอนสี เขาอาจสิมาพูดว่าอันนี้ไม่ใช่ แต่มันคล้ายๆแหละคุณตาวิถีไทย เห็นว่า บอนสีขาวเนี่ยมันมีหลายอย่างหลายชนิดนะ ไม่ใช่แต่เฉพาะกวนอิมเท่านั้น บางคนเห็นว่าเป็นบอนสีขาว ก็ว่าเป็นกวนอิม กวนอิม จริงๆแล้วมันจะมีชื่อของเขาอยู่ อาจจะเป็นสหเตชะ หรือจะเป็นต้นไม้ที่ชื่ออย่างอื่น บอนสีที่ชื่ออย่างอื่นก็ได้ เอาละ จะเป็นต้นอะไรก็แล้วแต่ จะเป็นชื่ออะไรก็แล้วแต่เนาะท่านผู้ชม เป็นต้นไม้มงคลแน่นอน สีขาวสีเขียวตัดกัน สีธรรมะ สีเขียวธรรมชาติ เห็นไหม ตัดกับสีขาวบริสุทธิ์ ประการที่สอง เป็นไม้ประดับสวยงาม เอาไปปลูกไว้อยู่ไส ก็สิมีความงดงามอยู่ที่นั่นนะ กวนอิมต้นนี้สวยงาม จับจิตจับใจ ปลูกในกระถาง บ้านพักโฮมสเตย์ บ้านสวนรีสอร์ทนะ โรงแรมระดับ 5 ดาว ระดับพรีเมียมนะ เอาไปปลูกไว้อยู่ในห้องรับแขก โชว์รูม ห้องรับประทานเบรกคอฟฟี่ อาหาร ลูกค้ามารับประทานอาหารตอนเช้าๆ เห็นต้นไม้สวยๆ กินข้าวได้หลายนะ เพิ่นอาหารก็แซ่บ นอกจากนั้นแล้ว ต้นบอนสีกวนอิมต้นนี้ยังเข้าไปถึงสถาบันการศึกษานะในรั้วสถานศึกษา นักเรียนระดับตั้งแต่ประถมจนถึงมัธยม พวกเธอเอากระดาษดินสอขึ้นมาวาดและระบายสี วันนี้ครูจะให้พวกเธอวาด ต้นกวนอิมเห็นไหมอยู่ในโครงการพฤกษศาสตร์ของโรงเรียน นักเรียนมักขนาดวิชานี้ ถึงชั่วโมงนี้ออดมานี่เฝ้าแล่นนะไปสวนพฤกษศาสตร์ เพื่อจะได้มีเวลาเรียนเต็มคาบวาดเขียนแน่ ระบายสีแน่ เข้าไปถึงรั้วมหาลัย นิสิตนักศึกษา พวกเธอไปหาดูสิ ต้นบอนกวนอิมนี่แท้จริงแล้ว เป็นต้นไม้พื้นถิ่นของประเทศไหนกันแน่นะ เป็นของไทยไหม หรือของต่างประเทศ มีชื่อ เป็นภาษาอังกฤษ มีชื่อวงชื่ออะไรไหม วิทยาศาสตร์ อย่างนี้เป็นต้น ไปสืบค้นมานะเสร็จแล้วก็มาโพสต์ลง YouTube Line TikTok เพจเว็บไซต์ ใครอยากได้ข้อมูลก็บ่จำเป็นต้องไปหาห้องสมุดแล้วทีนี้ก็มาดูในเว็บไซต์ของพวกเธอ หรือใครอยากได้อยากซื้อทักแชทเข้ามาพวกเธอขายเลย เพราะนี่คือต้นไม้ที่สามารถสร้างรายได้นะต้นบอนสีช่วงระยะหนึ่งนั้น เฟื่องฟูต้นหนึ่งต้นหนึ่งนี่โหหลายเงินเนาะนี่โดยเฉพาะสีแดงๆแบบนี้ สวยๆงามๆแบบนี้แล้วนี่ยิ่งสะดุดตาสะดุดใจนะเป็นบอนสีหลายๆชนิดก็มีความโดดเด่นเป็นของตัวเอง มีคุณค่ามีราคาเป็นตัวเงินบ่เชื่อพิมพ์เข้าไปใน Google กวนอิมบอนสีราชินีแห่งใบไม้ มันสิมีตัวเงินอยู่ข้างล่างราคาเท่านั้นราคาเท่านี้แล้วแต่ฟอร์มกอเนาะท่านผู้ชมเนาะขอบน้ำใจพวกเธอมากๆ ที่เอาต้นบอนสีกวนอิมมาฝากยาย มันสวยจริงๆ ยายก็จะเอาไปทำคอนเทนต์ลง YouTube พอดีเลยเช้านี้ ได้กวนอิมมารีวิวลง YouTube ลงเรียว นี่มันสวยมาก น่าจะมีผู้ติดตามเยอะทีเดียวเชียวแหละว่าซั่น <laughs> คุณยายยูทูบเบอร์ เอาละสำหรับมื้อนี้ขอให้ท่านผู้ชมที่ติดตามคุณตาวิถีไทย อยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรง ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี ให้เป็นเศรษฐีมือหุ่งมือหน้า นอนหลับกะขอให้ได้เงินหมื่น นอนตื่นกะขอให้ได้เงินแสน ให้ได้แก้วแหวนมณีโชติเดินทางไปใสมาใสใกล้ไกลกะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่ทั่วสากลโลกและจักรวาล ปกป้องคุ้มครองท่าน และก็ญาติสนิทมิตรสหายของท่าน ให้อยู่รอดปลอดภัยจากโควิด-19 และก็สัมภเวสีผีปีศาจชั่วร้าย สำหรับพระเอกของเรื่องในเช้าวันนี้ก็คือ บอนสีราชินีแห่งใบไม้ที่ชื่อว่า กวนอิมครับท่านผู้ชม